ต้องเกิดมาได้ผ่านพบพระพุทธศาสนามีบิดามารดาเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบตามทำนองคองธรรม จะได้เป็นผู้ชักนำให้บุตรเป็นผู้มีความเห็นชอบถ้าหากเกิดในตระกูลที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บุตรที่ได้กำเนิดเกิดมาในตระกูลเห็นป่านนั้น ก็ย่อมไม่มีโอกาสได้บรรพชาอุปสมบทตามที่กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่าการที่พ่อนาค ปรัชญาแสงสวัสดิ์นี้ ผู้ที่จะได้บรรพชาอุปสมบท ย่อมเป็นของยาก ท่านทั้งหลาย ได้พากันผ่านพ้นความขัดข้องต่างๆอย่างที่กล่าวมาสมควรที่จะมีความปิติยินดี เพราะเราได้มีโอกาสมาร่วมกันในกิจการงานกุศลในงานบรรพชาอุปสมบทของพ่อนาคปรัชญาแสงสวัสดิ์นี้ ตอนนี้ จะบรรยายถึงคำว่าบวชต่อไป คำว่าบวชนี้ แปลว่าบ่มให้สุกหมายความว่า ถ้าใครไม่ได้บวชเขาเรียกว่าคนดิบหรือคนตายถ้าใครได้บวชแล้วเขาเรียกว่าคนสุขหรือทิศ ซึ่งแปลว่าบัณฑิต ผู้ที่บวชนั้นถือว่าได้รับการศึกษาเล่าเรียนเรื่องพระพุทธศาสนาทั้งในด้านปริยัติปฏิบัติมาดีแล้ว ถือว่าเป็นผู้ที่ได้อบรมบ่มตัวให้เป็นคนสุขคือเป็นคนดีมีศีลธรรมมีวัฒนธรรมดีแล้ว สึกออกไปก็จะได้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติเป็นลูกหลานที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ บวชนั้นแปลว่าการเว้นจากความชั่ว ถามว่าเว้นจากความชั่วอย่างไรก็คือการเว้นความชั่ว จากทางกายวาจาและใจ เพราะเป็นผู้มีศีลคือ เป็นผู้มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดซึ่งพ่อนาคจะได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์ทรงศีลนั้น ต้องเป็นคนมีศีลก็คือคนดีเพราะไม่ทำความชั่วทางไตรทวาร การที่บวชเป็นพระก็ดีหมายความว่าเปลี่ยนจากเพศฆราวาสมาเป็นเพศบรรพชิต คือเปลี่ยนจากเพศคฤหัสถ์มาเป็น พระนั่นเอง การเปลี่ยนเพศนั้น ต้องทำเป็นกิจจลักษณะคือก่อนที่จะบวชจะต้องทำจิตใจให้สะอาดผ่องใสเพราะความเป็นพระ ขึ้นอยู่ที่ใจ อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความประพฤติดี ถ้าใจไม่เป็นพระ ก็เป็นพระไม่ได้ และขอให้พ่อนาคเข้าใจไว้ด้วยว่าความเป็นพระไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองไม่สามารถทำให้เป็นพระได้ ถ้าความเป็นพระอยู่ที่ผ้าเหลืองเอาผ้าเหลืองไปคลุมตอไม้ตอไม้ก็จะกลายเป็นพระไป หรือเอาผ้าเหลืองไปคลุมวัวคลุมควายวัวควายก็จะกลายเป็นพระไป แต่ความเป็นพระนั้น ที่แท้จริงนั้น ขึ้นอยู่กับส่วนภายในคือจิตใจ อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความประพฤติ แม้เป็นพระอยู่แล้วเกิดการกระทำหรือความประพฤติที่ ไม่ดีไม่งาม ขึ้นมาเมื่อไหร่ความเป็นพระนั้นก็จะสลายไป กลายเป็นไม่ใช่พระ จึงขอให้พ่อนาคได้ทำจิตใจให้สะอาดทำใจให้ผ่องใส สร้างศรัทธาความเลื่อมใสในการบวชอย่างแท้จริง พ่อนาคจะบวชน้อยหรือมากไม่สำคัญขอให้บวชด้วยความศรัทธาและเต็มใจ บางท่านบวชเพียงสามวันเจ็ดวัน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจังได้รับผลเป็นที่พอใจแม้นศึกหาลาเพศออกไป ก็ได้เป็นอุบาสกที่ดี บางท่านบวชตั้งสามพรรษาหรือบวชตั้งสิบพรรษา แต่มีความประมาทไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่ประพฤติตามพระธรรมวินัย ก็ไร้ความหมายไม่ได้กำไรจากการบวชฉะนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ว่าการบวชหรือนักบวชในพระพุทธศาสนา มีอยู่ห้าจำพวกด้วยกัน จำพวกที่หนึ่งชื่อว่าอุปชีวิกาบวชอาศัยการเลี้ยงชีวิตไปวันวันหนึ่งไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยไม่ไหว้พระสวดมนต์ ไม่เจริญสมถะวิปัสสนาประพฤติผิดสมณะวิสัยจำพวกนี้ไม่ได้ผลแห่งการบวช จำพวกที่สองชื่อว่าอุปทูสิกาบวชทำลายพระศาสนา คือประพฤติปฏิบัติตนนอกลูกนอกทางทำลายสิกขาวินัยต้องอาบัติอย่างไม่มียางอายทำอะไรก็มักจะเอาตามใจตัวเอง ไม่เชื่อฟังอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นผู้ว่ายากสอนยาก ทำความลำบาก ทำความลำบากหนักใจให้แก่ ผู้ปกครองจำพวกนี้ได้ชื่อว่าเป็นมหาโจรปล้นพระศาสนา จำพวกที่สามชื่อว่าอุปมุหิกา บวชหลงงมงายเหมือนควายตาบอดนอนกอดศาสนาไม่รู้จักศาสนา หมายความว่า บวชเข้ามาแล้วก็ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยเมื่อไม่เข้าใจหลักของพระพุทธศาสนา ก็ประพฤติผิดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามมิให้กระทำไม่รู้จักไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา จำพวกที่สี่ชื่อว่าอุปกีริกาบวชเล่นคือบวชไม่จริงไม่จังไม่มีศรัทธาในการบวชเห็นเขาบวชก็บวชตามเขาไปอย่างนั้น บวชแล้ว เล่นการพนันเล่นไพ่เล่นตลกขนองตลอดไปถึงดูการละเล่นต่างๆจำพวกนี้ได้ชื่อว่าบวชเล่นไม่มีประโยชน์จากการบวชเสียเลย จำพวกที่ห้าชื่อว่าอุปนิสรณา บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อรื้อตนออกจากกิเลสกองทุกข์จริงๆบวชเข้ามาแล้ว ดำเนินตามวงของพระอริยเจ้า คือยึดมั่นอยู่ในธุระในทางพระศาสนาสองประการอันได้แก่วิปัสสนาธุระและคันธธุระ คันธธุระคือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม วิปัสสนาธุระคือตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ได้ผลแห่งการบวชจริงๆจำพวกที่ห้านี้ นับว่าจำพวกที่บวชดีที่สุด เพราะน่าควรจำใส่ใจไว้ว่า ให้นึกเสียว่าเราบวชเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อการศึกษา และปฏิบัติจริงๆมิได้มุ่งหวังเพื่อประโยชน์อย่างอื่น สำหรับอานิสงส์แห่งการบรรพชาอุปสมบทนี้ ย่อมมีเป็นอันมากในที่นี้จะนำมากล่าวโดยใจความเป็นสามประการก็คือ ผู้ที่อุปสมบทและผู้ที่ช่วยในการอุปสมบทได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระศาสนาประการหนึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านผู้มีพระคุณมีบิดามารดาเป็นต้นประการหนึ่ง และเป็นโอกาสที่ผู้อุปสมบทคือตัวของพ่อนาค จะได้ทำคุณงามความดีสำหรับตนได้เต็มที่ประการหนึ่ง ที่จัดว่าเป็นญาติของพระศาสนานั้นพึงเห็นตัวอย่างดังในตำนาน สังคีติกถาว่ามีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช พระองค์ทรงประกอบด้วยพระราชศรัทธาได้ทรงสร้างวิหารพระเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน เป็นกำหนดแต่ในเวลานั้นพระบรมสุคตได้เสด็จดับขันธปรินิพพานเสียแล้ว ด้วยกำลังศรัทธาอันแรงกล้าใคร่จะทรงทราบซึ่งอานิสงส์ จึงได้ไปยังพระวิหารมีพระบรมราชโองการตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า โยมมีความสงสัยใคร่จะรู้มีใครบ้างมีศรัทธาอันยวดยิ่งได้บริจาคสรรพสิ่งออกมาบำเพ็ญบุญพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระซึ่งนั่งเป็นประธานในที่ชุมนุมสงฆ์นั้น จึงถวายพระพรว่าดูก่อนมหาบพิตรพระราชสมภาร ผู้มีพระราชทาผู้มีพระราชศรัทธาอันสูงสุดจะหาบุรุษใด ที่จะได้ทำการกุศลยิ่งไปกว่าพระองค์หาไม่ได้ พระราชาจึงตรัสถามว่าการที่โยมได้บริจาคทานเห็นป่านนี้ จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทแล้วหรือหาไม่ได้ พระเถระจึงถวายพระพรว่า ยังหามีส่วนเป็นศาสนทายาทไม่ พระราชาจึงตรัสถามว่าทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่า เป็นทายาทแก่พระศาสนา พระเถระ